ดูนี่มันนอนทับเห็นไหมมันนอนกลิ้งลูกบอล เขาหลับ อ่ะ เขาหลับเขานอนกันหมดแล้วป๊ากับพี่แพรพี่เพลินอ่ะ ดูแล้วพี่เพลินทำอะไรเนี่ย นี่คือพี่เพลินกับป๊า นั่น ไม่มีสัมมาคารวะไม่มี สกุล ทำอะไร ดูสิต่อโต๊ะให้ก็ยังสูงอยู่เห็นไหมเนี่ย
พอดีพอดี
ป๊าบอกพอดีต่อขาเก้าอี้กินน้ำให้ ดู
ไหน
น่ะพี่เพลินไปซะละเอาลูกบอลไว้
อ๋อหาเล่นลูกบอลอยู่
อ่ะค่ะเพลินเอาลูกนี้ลูก หนูเอาลูกนี้ อ่ะ เอาไป น่ะ มึงเอาที่อะไรไหนจิ๋วในปากก็มีจะมาแย่งสีส้มพี่เพลินเขาอีกเอาไป พี่เพลินไปลูก ดู เอาสีส้มเป็นไง เออพี่เพลินไปเลยไปหาป๊าเลยให้ป๊าช่วยเร็วเร็วเร็วพี่เพลินไปตรงนู้นเลยเล่นกับป๊าเล่นกับป๊ากันไว้กันไว้กันไอ้จิ๋วไว้ เออพี่เพลินเขาจะเล่นมั่งอ่ะแล้วลงไปในใต้เก้าอี้แม่ แล้วจะหยิบได้ไหม แล้วยกปาก อ่ะเล่นเลยไม่ว่าป๊าเขาจับไอ้จิ๋วไว้ให้ละ นี่ทุกคนไม่ต้องสงสารนะให้ดูเป็นความตลกนะเดี๋ยวจะมาแบบว่าสงสารแบบ เล่นทีก็ต้องคอยจับจิ๋วอะไรไม่ใช่นะมันเป็นตลกเนาะ เออ เนี่ย ไปละคาบไปต่อหน้าต่อตานี่ก็สนใจป้ามีโทรศัพท์มา ป้าก็ไปเลย นี่ ไปเลยอดเลยอ่ะก็นอนกันไปอ่ะเพลินตัวนั้นเล่นไปลูก อีขี้แย่งแล้วก็ไม่เล่นสักลูกเห็นไหมคะคาบไปแล้วก็ไม่เล่นสักลูก ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะหรรษา ฮะทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมอ่ะแย่งลูกบอลพี่เพลินไปเขาก็ไม่เล่นน่ะไอ้แม่ไปเอาพี่เพลินนะ อ่ะพี่เพลินรับ เนี่ยแต่ตัวก็ไม่เล่น ดู ลูกคนเล็กจะเป็นอย่างนี้เสมอใช่ไหมคะ ไม่ว่าลูกคนหรือลูกหมา อ่ะค่ะเพื่อน เออ <laughs> ดูหน้าประมาณเลย <laughs> เนี่ย ดูมัน ดูมัน อ่ะพี่เพลิน เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเขาจะอิดสงสารพี่เพลินไปกันใหญ่ นี่แม่โอยังไม่รู้เลยนะว่าจิ๋วเป็นไรคาบตุ๊กตามาแล้วก็มาหลบอยู่มุมแต่ว่าเมื่อกี้ไปปีนหลังไปปีนเกาะคอแม่โอแหละแล้วแม่โอก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวแม่ทำงานก่อนยังไม่ให้ขนมเนาะพาเพลินเนาะแล้วอยู่ก็มานั่งซ่อนอยู่ซอกเนี้ยทำไมอะแม่ยังไม่ได้ว่าอะไรหนูเลย หนูเป็นอะไรลูกหนูเป็นอะไรคะ เดี๋ยวแม่เบาเสียงทีวีแป๊บหนึ่งเป็นอะไร ไหนขอมือซิขอมือหน่อยขอมือหน่อยแม่ยังไม่ได้ดุอะไรสักอย่างเลยนะแล้วยืนอยู่อย่างเงี้ยนานสองนานแล้วอะกลัวอะไรอะอ่ะลุกมาหาแม่มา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 หาแม่มาเร็วๆมากินขนมทิพย์กันมามามาหาแม่มาลุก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 มาหนูเป็นอะไรหนูเป็นอะไร ฮะหนูเป็นอะไร ไหนดูซิอ่ะพี่เพลินพี่เพลิน up โอเค พี่เพลิน up แล้วอ่ะหรรษา up ดิ หรรษามาหรรษามา up up หาแม่ก่อน เออโอ้ยรู้แล้วรู้แล้วให้น้อง up ก่อนหรรษามาหรรษา test ก่อน test เป็นอะไรไม่รู้อึบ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 มามากระโดดหาแม่ก่อนแล้วแล้วแตะพุงก่อนแตะพุงแม่ก่อนเอาแล้วแล้วแล้วอ่ะ up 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 แล้วแล้วหรรษามาหรรษามา แล้วแล้ว อึบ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  เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะมามา up up เอามั่งเอาตุ๊กตามั่งอ่ะเอากันใหญ่เลยทีนี้ เป็นลูกเป็นอะไรยังไม่รู้เลยหาสาเหตุไม่เจอยังไม่ได้ดุอะไรเลยเนี่ย ฮะ รวมหัวกัน อยากกินหนมแม่หรือเปล่าเนี่ย อ้าวนั่นไงไม่ดื้อพาเพลินอันนี้พาเพลินจะโดนดุ พาเพลินพื้นมันลื่น ไม่หยุด ไหนหรรษาลุกมา up มา up แม่ก่อน มามาแย่งตุ๊กตาพี่เพลินละตุ๊กตาเน่ามา มากระโดดมาก่อนหนูจะไปไหนหนูเป็นอะไร สงสัยมัน งงเหมือนกันอ่ะสวัสดีค่ะก่อนน่ารักน่ารักก่อน เย้ อ่ะกระโดดแล้วนะ หลอกกินหนมแม่ปะวะเนี่ย หลอกกินหนมแม่ <laughs> สุมหัวกัน สุมหัวกันหลอกกินหนมแม่ปะวะ ฮะไอ้ลูกสองตัวเนี้ยอ่ะนั่งลงสวัสดีน่ารักน่ารักก่อนสวัสดีค่ะ อ่ะหรรษาล่ะ อีกทีหนึ่งหรรษาอีกทีหนึ่งสวัสดีค่ะอาภาเพลินสวัสดีค่ะหรรษาอีกทีหนึ่ง โอเค หลอกกินหนมแม่ปะวะ อ่ะพี่เพลิน เดี๋ยวหรรษาใจเย็นลูกเดี๋ยวโทรศัพท์หล่น อ่ะไป แล้วก็เกาะพุงไว้อย่างเงี้ยเหรอ อ่ะไปลงได้แล้วกลับที่ ได้แล้วเออไปไม่ต้องมาทำเป็นอีแอบอยู่ตามมุมอีกนะ หมดแล้วบอแบะแล้วมีแต่ฝาไปเลยเข้าที่กันคนละมุมพี่เพลินก็ฉี่แล้ว เอาจะเอาอะไรอีกหนมทิพย์อีกโอ้ยอันเนี้ยที่มือเนี่ยไม่มีครีมทามือไม่มีอะไรเลยนะมือเปล่าๆแม่โหนี่แหละเออดูนี่ ดูดิมีความสุข เลียกินด้วยนะไม่ได้กัดนะ เอออ่ะไปไปเข้าที่เข้าที่ไม่ไปทำเป็นอีแอบอีกแล้วนะ เล่นตัวเดียวมันทับพระเพลินเบียดจนพระเพลินหัวห้อยแล้วทุกคน พี่เพลินเขา ตกแล้ว <laughs> นัวมากใช่ป่ะเดี๋ยวแม่โอคิดว่า ไอ้ครึ่งหางที่เหลือเนี่ยไอ้จิ๋วคงกินหมดเพราะว่าครึ่งหางแรกอะพาเพลินกิน พาเพลินแท้จนขาด พาเพลิน หางน้องหมาจะหลุดแล้วนะ เนี่ยพาเพลินหางน้องหมาไอ้จิ๋วกัดเลยแล้วนะ พาเพลินหนูมาดูตุ๊กตาหนูสิ อะไรแล้วอ่ะเล่นตุ๊กตาแล้วก็หันไปดูหนังจีน เออเล่นตุ๊กตาก็หันไปดูหนังจีนในทีวี เหรอดูดิ จ้องใหญ่เลย เหรอ เล่นไปดูทีวีไปเหมือนคนมากเลย ขอได้ปะ ขอได้ปะ ขอได้ไหม แม่ขอนะ แม่ขอนะ ขอนะ ขอได้ไหม ขอได้ปะ <laughs> แย่งหมา อะดูหมานั่งเนี่ย <laughs> ตลกเหลือกตา เหลือกตามองแย่งดีไหมแย่งดีไหม เงี้ยว เงี้ยว เอาไป ไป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 นอนเล่นกับพี่เพลินหน่อย เออไป แล้วก็นั่งทับหัวเขานะอย่าไปทับหัวเขานะ รู้ป่ะ เข้าใจไหม เข้าใจป่ะเวลาแม่พูดอ่ะ <laughs> เอาหน้ามันๆหน่อยดิทำหน้ามันๆหน่อยได้ป่ะ หน้ามันๆหน่อยอ่ะ <laughs> ทำหน้ามันๆหน่อยอ่ะเนี่ยหนมทิพย์ กินป่ะอ่ะ อ่ะกินเออกินหนมทิพย์ เออจะได้ไม่ต้องกัดตุ๊กตาอ่ะกินหนมทิพย์ อ่ะ <laughs> เริ่มรู้แล้วไม่ค่อยรับมุกละเริ่มรู้แล้วว่าหนมหลอกอ่ะไม่เอาจริงอ่ะหนมทิพย์นะเนี่ย เนี่ย อ่ะเอาเนี่ยเอาหน่อยนะเอาหน่อย เอาหน่อยเนี่ย เอาหน่อยเนี่ยหนมทิพย์เนี่ย อ่ะขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็วเร็ว เย้อ่ะเอานะ เย้ ก็รู้เรื่องอยู่นี่ ยกมือให้ก็ตบแปะอยู่ ยกมือให้ก็ตบแปะโอเค ตบแปะตบแปะเนี่ยเห็นปะเล็บหรรษามันเป็นสีดำเห็นไหมทุกคน มันตัดยากเนี่ยแม่โอต้องให้ผู้ชำนาญการตัดทั้งนั้นเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เริ่มกัดแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วไปไปไปพอละพอละไม่เอาละไม่เอาละกัดน่ะ